สวัสดีครับ พบกับรู้กันทันข่าวสำหรับวันนี้เราก็จะมาพยากรณ์อากาศของวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ ช่วงนี้ก็คือทางเหนืออากาศก็ยังหนาวเย็นอีกต่อไป ส่วนทางภาคใต้ก็จะเจอมรสุมและฝนฟ้าคะนองที่ตกหนักบางแห่งนั่นเองครับ ก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากจีนปกคลุมไทยตอนบนแล้วทำให้มีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรงภาคเหนือกับอีสานมีอากาศที่เย็นถึงหนาวส่วนกลางภาคกลางกทมและภาคตะวันออกก็มีอากาศเย็นในตอนเช้ารักษาสุขภาพและระวังอันตรายจากอัคคีภัยในครั้งนี้ด้วยนั่นเองครับ สำหรับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังปานกลางทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งและคลื่นอ่าวไทยตอนล่างสูงประมาณ สอง เมตรมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร การเดินเรือในอ่าวไทยตอนล่างต้องใช้ความระมัดระวังและก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับสถานการณ์ฝุ่นละอองวันนี้ไทยตอนบนก็มีแนวโน้มการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางเว้นแต่ภาคเหนือก็ยังมีแนวโน้มการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันมากเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนนั่นเองครับ มาดูสภาพอากาศรวมๆของวันนี้ก็มีดังนี้ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ต่ำสุดที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า องศา สูงสุดที่ สามสิบถึงสามสิบเจ็ด องศา ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด ต่ำสุดที่ เจ็ดถึงสิบห้า องศานั่นเองครับภาคอีสานอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศา ต่ำสุด สิบสองถึงสิบเก้า องศา สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศา ยอดภูอากาศหนาว ต่ำสุด เก้าถึงสิบสี่ องศานั่นเองครับ ส่วนภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศา ต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศา สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา ส่วนภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศา ต่ำสุดที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศา สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา คลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ จะมีที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ต่ำสุดก็คือ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา สูงสุด ยี่สิบเเก้าถึงสามสิบสอง องศา คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ที่จังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ต่ำสุดที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดก็คือ สามสิบถึงสามสิบสาม องศานั่นเองครับ คลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร มาดูที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิลดลงเล็กน้อย ต่ำสุดที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา สูงสุดก็คือ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศานั่นเองครับ ก็คือองศาเซลเซียสนั่นเองนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้ระมัดระวังในช่วงนี้ อากาศที่เปลี่ยนแปลงจะมีหนาวมีเย็น และก็มีฝนนั่นเองครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง สุดท้ายนี้ก็เหมือนเช่นเคย อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ